A/B Testing หนึ่งในเทคนิคโฆษณาที่ผมใช้เพิ่มยอดขายและวัดผลได้ คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่ใช่ไหม เว็บไซต์คนเข้าเยอะแต่ไม่มี conversion ทำโซเชียลโพสต์แล้ว แต่ไม่รู้คนชอบคอนเทนต์แบบไหน วันนี้ผมขอนำเสนอ A/B Testing A/B Testing นะครับ เป็นหนึ่งในเทคนิคที่นักการตลาดทั่วโลกเนี่ยนิยมใช้ และผมเองก็ใช้งานตลอดตั้งแต่ทำงานมา ซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณไป search หาคำว่า A/B Testing ใน Google แล้ว คุณก็จะเจอว่ามันเป็นการ test ระหว่างเว็บ A กับเว็บ B เปรียบเทียบกันว่าเว็บไหนที่มันมี conversion rate ที่สูงกว่า เว็บนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ เราก็จะใช้ตัวผู้ชนะเนี่ยในการพัฒนาต่อไป แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะการทำ A/B testing อ่ะมันไม่ได้จบอยู่แค่เว็บไซต์ มันสามารถทำได้หลายช่องทางที่เรามีเลย มันสามารถทำได้ตั้งแต่ช่องทางการทำโฆษณา ad การทำเว็บไซต์หรือว่า landing page การทำ email marketing แล้วก็การทำ social content ด้วยครับ ซึ่งในแต่ละช่องทางที่เราทำเนี่ยมันก็จะมีวิธีการวัดประสิทธิภาพที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น การทำโฆษณาบน Facebook มันก็จะมีวิธีการวัดประสิทธิภาพโดยการวัด CTR หรือว่า click through rate ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิด ad ของเราดี มีเปอร์เซ็นต์การคลิกสูงเนี่ยแสดงว่า visual ของ ad หรือว่าเนื้อหาของคอนเทนต์ตรงนั้นน่ะตอบโจทย์คนที่เห็นโฆษณาแล้วเขาก็กดคลิกเข้ามา 2 การทำ landing page เองเนี่ยจริงๆ มันมีหลายวิธีการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับโครงสร้าง เอาเนื้อหาไหนขึ้นก่อน เนื้อเรื่องเนี่ยเราจะนำเสนอเรื่องอะไร หรือว่าการย้ายตำแหน่งของปุ่ม CTA ซ้ายกับขวาเนี่ยมีผลต่อเปอร์เซ็นต์การคลิกของคนเข้าชมทั้งนั้น 3 ก็คือการทำ email marketing email marketing สามารถทำได้หลายแบบหรือวิธีการนะครับอาจจะใช้ A/B testing เนี่ยในการ split ซ้ายและขวาอย่างละ 500 โดยที่ซ้ายเนี่ยจะเป็นอีเมลที่เกี่ยวกับโปรโมชั่น และขวาก็คือเป็นอีเมลที่บรรยายสรรพคุณหรือว่าเป็นรีวิวของลูกค้า ซึ่งมันก็สามารถวัดประสิทธิภาพได้ว่าระหว่างการทำโปรโมชั่นกับการนำส่งรีวิวอะแบบไหนที่จะเกิด conversion สูงกว่า ส่วนสุดท้ายเองการทำโซเชียลคอนเทนต์เองเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะวัดไม่ได้นะฮะเราสามารถทำคอนเทนต์เนื้อหาลักษณะเดียวกัน แต่ว่าทิ้งช่วงต่างกันอาจจะเปลี่ยนแค่รูปภาพจากผู้ชายเป็นผู้หญิง แล้วเราดูว่า CTR ระหว่างก่อนและหลังต่างกันไหม ถ้าไม่ใช่ CTR เราอาจจะวัดที่ engagement ของก่อนและหลังต่างกันหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับการทำ A/B testing เนี่ยมันสามารถแตกออกได้เป็นหลาย ๆ ร้อยหลาย ๆ พัน combination เลย ซึ่งอันนี้อยู่ที่ความครีเอทีฟของคนที่ทำโฆษณา หรือว่านักการตลาดที่ดูแลช่องทางเหล่านี้อยู่นะครับ สุดท้ายก่อนที่คุณจะตัดสินใจว่า A หรือ B ดีกว่า อย่าลืมว่าคุณต้องดูที่จุดหมายปลายทางของการทำ test ครั้งนี้ ถ้าสมมติว่าจุดหมายปลายทางของคุณคือการเพิ่มยอดขาย คุณปรับโฆษณาแล้วมีคนคลิกเข้ามาเยอะแล้ว แต่ว่าไม่สามารถปิดการขายได้ แสดงว่า A/B testing ของคุณไม่ valid นะครับ คนเข้ามากรอกฟอร์มเยอะ แต่ว่าคนเหล่านั้นไม่ใช่ลูกค้าของคุณเลย แสดงว่าคุณต้องย้อนกลับไปกระบวนการก่อนหน้าก็คือการทำ A/B testing แล้วว่าเวอร์ชัน A กับเวอร์ชัน B ที่คุณเลือกเนี่ยมันมีข้อบกพร่องตรงไหน มันถึงดึงดูดกลุ่มคนที่ไม่ใช่ลูกค้าของคุณเข้ามา แล้วคุณก็ต้องไปปรับตรงนั้น แล้วก็วนกลับมาทำการ test ใหม่ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็น loop ที่มันวนได้ไม่รู้จบ key หลักอย่างสุดท้ายเลยนะครับ คนที่จะทำการ test แบบนี้ได้มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยจะต้องมี creativity และต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในมุมมองของลูกค้า เราถึงจะเข้าใจวิธีการคิดการตัดสินใจของเขา ถ้าเกิดคุณเข้าใจหลักการนี้และมาบวกกับการทำ test ที่ถูกต้องนะครับ คุณจะสามารถใช้เทคนิค A/B testing เนี่ยในการต่อยอดการทำการตลาดของคุณได้อีกแบบไม่มีวันรู้จบเลยครับ